สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ EP นี้เป็นดวงการเงินชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุมภ์ ลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกันยายน 2565 ซึ่งในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาในเรื่องการเงิน สามารถติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจช่องเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะ การเงินชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะ ซึ่งดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพพันธุได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคเล็งมาที่เรือนการงานในช่วงของตลอดครึ่งปีหลังนี้ในเรื่องการเงินถือว่ายังคงดีอยู่เพราะดาวยังคงได้มาตรฐานดีและเล็งมาที่เรือนการงานทำให้ความสำเร็จในเรื่องเงินการหารายได้มักมาจากการทำงานการลงทุน โดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเสริมมากกว่า1อย่างอาชีพระยะสั้นการลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรในระยะสั้นตรงนี้มีเกณฑ์ดีเพราะดาวพระราหูคือเงามืดอาชีพสีเทางานธุรกิจระยะสั้นพวกนี้จะส่งผลดีในเรื่องการเงินการลงทุนและเพศหญิงผู้หญิงยังคงสนับสนุนชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างดีในเรื่องเงินโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภวาสนาการเงินดาวพังคารเจ้าเรือนภพราพะได้มีการโคจรไปอยู่ที่เรือนภพปุตตะได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคดาวการเงินหลักได้เทวีโชคดาวโชคลาภได้มาตรฐานราชาโชคทำให้ในช่วงตลอดทั้งเดือนกันยายนดวงวาสนาการเงินมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่และเป็นไปได้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่เข้ามาด้วยค่ะโดยเฉพาะบุตรบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของเราจะนำข่าวดีโชคดีด้านการเงินมาสู่ชาวลัคนาราศีมังกรและหากใครที่ลงทุนทำอะไรเพื่อหวังผลประโยชน์กำไรช่วงนี้มีเกณฑ์ได้มาอย่างแน่นอนค่ะหรือใครที่ทำงานหวังกินค่าคอมเงินโบนัสเงินพิเศษอะไรพวกนี้มีเกณฑ์จะได้มานะคะอย่างไรแล้วชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องการงานมีเกณฑ์ติดขัดมีปัญหาโดยเฉพาะหลายท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเรื่องงานโดยการปรับเปลี่ยนโยกย้ายครั้งนี้อาจจะเพิ่มเงินเดือนหรือว่าความสำเร็จด้านการเงินให้แก่ตนเอง ในเรื่องของช่องทางการหาเงินเพราะช่วงจังหวะโอกาสวาสนาดวงการเงินค่อนข้างรุ่งพุ่งแรงอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องเงินให้สำเร็จสุขสมหวังปลดหนี้ปลดสินกันทุกคนเลยนะคะ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีกุมภ์คุณมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะและเป็นเจ้าเรือนภพลาภะในช่วงของตลอดเดือนกันยายนนี้ดาวการเงินหลักและดาวโชคลาภคือดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่เรือนการเงินได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังสูงสุดส่งผลดีเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความดีงามเป็นตำแหน่งที่ดาวมีพลังมากทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์เรื่องการเงินค่อนข้างเด่นดังมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังเรื่องการเงินตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและนอกจากเรื่องการงานแล้วการเงินก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีข่าวดีไม่แพ้กันเลยค่ะแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสเดินพักองศาถอยหลังอยู่ที่เรือนการเงินไปจนถึงวันที่2ธันวาคมในเรื่องการลงทุนใหม่เมขลาพยากรณ์ยังไม่แนะนำนะคะอยากให้รอหลังวันที่2ธันวาเป็นต้นไปค่อยกลับมาทบทวนเรื่องการลงทุนอะไรเพิ่มเติมจะดีกว่าช่วงนี้แนะนำให้ประคับประคองสิ่งที่มีอยู่ไปก่อนสิ่งที่มีอยู่ในขณะนี้เมขลาพยากรณ์ก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์สามารถบริหารจัดการและมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่แน่นอนค่ะโดยเฉพาะดาวเดินถอยหลังอะไรที่คุณเคยคาดหวังเคยเครียดผิดพลาดมาแล้วตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้ จากนี้เป็นต้นไป เงินเก่าสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจจะกลับมาสุขสมหวังแน่นอนค่ะและอีกหนึ่งอย่างอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องการเงินช่วงที่ดาวการเงินเดินถอยหลังอย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาดนะคะเพราะนอกจากเรื่องการลงทุนแล้วการเงินอย่าให้ใครยืมเงินเป็นอันขาดเพราะมีเกณฑ์จะสูญเสียเงินได้ง่ายจากเรื่องเหล่านี้มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูงมากสรุปโดยภาพรวมดาวการเงินไม่ได้ตกภพเสียอะไรและไม่มีดาวเสียอะไรมากลุ่มเรือนภพการเงินส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองยังไม่มีเข้ามารบกวนจิตใจ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ดวงดีดวงเฮงในเรื่องการเงินมีฐานะร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินคิดหวังสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยสุจริตธรรมขอให้สิ่งนั้นสำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะคือการเงินหลักและดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภการเงินพิเศษในช่วงตลอดทั้งเดือนกันยายนดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพสหัชชะได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชค ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้านการเงินถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพสหัชชะจะไปตกภพอริอาจจะทำให้เรื่องเพื่อนฝูงเชื่อใจหรือไว้ใจไม่ได้แต่ว่าดาวการเงินไปอยู่เรือนภพสหัชชะทำให้ในเรื่องการเงินอาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภเข้ามาอยู่บ้างโดยเฉพาะการเข้าสังคมการพบปะผู้คนใหม่ๆจะเพิ่มช่องทางการทำมาหากินมากขึ้นและดวงวาสนาการเงินโดยเฉพาะใครที่ทำงานประจำดาวการเงินได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังในเรื่องการเงินการทองเข้ามาแน่นอนค่ะส่วนดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพลาภะในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีดาวพระเกตมาอยู่ร่วมด้วยซึ่งดาวพระเกตอยู่ร่วมกับดาวดวงใดจะเพิ่มพลังความเข้มแข็งความแข็งแรงให้กับดาวดวงนั้นทำให้ในเรื่องโชคลาภวาสนาการเงินจะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภก้อนใหญ่รับเงินก้อนใหญ่เข้ามายังไงลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะคะ และถ้าเป็นไปได้ในเดือนนี้ให้ขอพรเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชบูชาพญานาคราชจะดีค่ะเนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพโชคลาภและดาวพระเสาร์ยังเป็นตัวแทนเกี่ยวกับสายยานแห่งนาคราชและยังมีดาวพระเกตที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ร่วมด้วยทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนใครที่เป็นลูกหลานพญานาคราชหรือบูชาขอพรท่านมีเกณฑ์ได้โชคความสำเร็จด้านการเงินจากพญานาคราชได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมดาวการเงินไม่ได้ตกภพเสียอะไรย่อมส่งผลในด้านดีเรื่องของการหาเงินหารายได้การเสี่ยงโชคแต่อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพวินาศมาอยู่เรือนภพการเงินซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างเพราะฉะนั้นควรบริหารจัดการวางแผนเรื่องการเงินให้ดีแต่ข้อดีก็คือดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคเพราะฉะนั้นใครที่ทำเกี่ยวกับงานต่างประเทศงานออนไลน์งานแดนไกลอาชีพสีเทางานที่ไม่เปิดเผยตนเองตรงนี้มีเกณฑ์ดีในเรื่องโชคลาภการเงินเข้ามาอย่างไรเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีอดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยปลดหนี้ปลดสินทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ